สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเภทและการเก็บรวบรวมของข้อมูลนะคะ โดยข้อมูลหมายถึงข้อความจริงที่อาจเป็นตัวเลขหรือข้อความก็ได้ ประเภทของข้อมูลนะคะ ถูกแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ 1. แบ่งตามการกระทำของข้อมูล 2. จำแนกตามแหล่งที่มา 3. จำแนกข้อมูลตามคุณลักษณะของข้อมูล 4. จำแนกตามวิธีการจัดเก็บข้อมูลค่ะ โดยประเภทหนึ่งนะคะ คือการแบ่งตามการกระทำของข้อมูลค่ะ การแบ่งตามการกระทำของข้อมูลสามารถแบ่งเป็น 2 แบบ ได้แก่ ข้อมูลที่ยังไม่ได้จัดหมวดหมู่ หรือเรียกว่า ungroup เป็นข้อมูลที่ได้จากการเก็บรวบรวมข้อมูล แต่ยังไม่ได้จัดเป็นหมวดหมู่อย่างเป็นระบบระเบียบ และยังไม่ได้มีการคัดเลือกข้อมูลค่ะ แบบที่ 2 นะคะ เป็นข้อมูลที่จัดเป็นหมวดหมู่ หรือเรียกว่า group เป็นข้อมูลที่นำมาจากกลุ่มที่ยังไม่ได้จัดหมวดหมู่ มาจัดหมวดหมู่หรือจัดระเบียบ มีการแจกแจงความถี่ ซึ่งจะทำให้ข้อมูลเหล่านี้ง่ายต่อการนำไปวิเคราะห์หรือคิดคำนวณนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ จำแนกตามแหล่งที่มา จำแนกตามแหล่งที่มาแบ่งเป็น 2 แบบ ก็คือ ข้อมูลปฐมภูมิ ข้อมูลปฐมภูมิ เป็นข้อมูลที่ผู้ใช้หรือหน่วยงานที่ใช้เป็นผู้เก็บรวบรวม การเก็บข้อมูลประเภทนี้ทำได้ 2 วิธีคือการทำสำมะโน และการทำสำรวจกลุ่มตัวอย่างค่ะ ต่อไปนะคะคือข้อมูลทุติยภูมิค่ะ ข้อมูลทุติยภูมิ เป็นข้อมูลที่ผู้ใช้ไม่ได้เก็บรวบรวมข้อมูลเอง แต่มีผู้อื่นหรือหน่วยงานอื่นๆทำการเก็บรวบรวมข้อมูลให้ และผู้ใช้เป็นเพียงผู้นำข้อมูลมาวิเคราะห์ต่อเท่านั้นค่ะ ประเภทที่ 3 คือการจำแนกข้อมูลตามคุณลักษณะของข้อมูลค่ะ โดยแบ่งเป็น 2 แบบเช่นเดียวกันนะคะ ได้แก่ ข้อมูลเชิงปริมาณ และข้อมูลเชิงคุณภาพค่ะ โดยข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ ก็คือข้อมูลที่ใช้แทนขนาด หรือปริมาณ ซึ่งวัดออกมาเป็นจำนวนที่สามารถนำมาใช้เปรียบเทียบกันได้โดยตรงค่ะ เช่น คะแนนสอบ ความสูง น้ำหนัก อายุ และรายได้ค่ะ ต่อไปนะคะ คือข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลเชิงคุณภาพ เป็นข้อมูลที่ไม่สามารถระบุค่าได้ว่ามากหรือน้อยกว่ากัน ส่วนใหญ่จะเป็นข้อความค่ะ อย่างเช่น เพศ สี ศาสนา รหัสนักเรียน และเบอร์มือถือค่ะ ในประเภทสุดท้ายนะคะ คือการจำแนกตามวิธีการจัดเก็บข้อมูลค่ะ โดยสามารถแบ่งได้เป็น 4 แบบนะคะ อันแรกคือ ข้อมูลจากการนับ เป็นข้อมูลที่ได้จากการนับโดยตรงค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือข้อมูลที่ได้จากการวัดค่ะ ข้อมูลที่ได้จากการวัดนะคะ คือข้อมูลที่ได้มาโดยวิธีวัดโดยตรงนั่นเองค่ะ อย่างเช่น น้ำหนัก ส่วนสูงค่ะ แบบที่3นะคะคือข้อมูลที่ได้จากการสังเกตค่ะ ข้อมูลที่ได้จากการสังเกตนะคะ เป็นข้อมูลที่ได้จากการติดตาม หรือเฝ้าสังเกตพฤติกรรม หรือปรากฏการณ์ต่างๆ เป็นต้นค่ะ แบบที่4นะคะ เป็นข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์ค่ะ โดยข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์นะคะ เป็นข้อมูลที่ได้จากการถามโดยตรง ระหว่างผู้สัมภาษณ์ และผู้ถูกสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ